ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทำชั้นวางรองเท้าจากตะกร้าผลไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าผลไม้นะครับที่พี่ๆนะครับเขาทิ้งแล้วนะครับ ผมก็ไปขอเข้ามานะครับ ในส่วนของงบประมาณนี้นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ นอกจากการที่เราเสียเวลาในการทำนะครับ ผมก็จะตัดด้านหน้าออกนะครับ ผมเพื่อที่จะเอ่อทำเอาเอาว่าให้มันใส่รองเท้าได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็พูดไม่ค่อยถูกครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ออกไปเลยทางด้านหน้านะครับ ผมมันก็จะมีขอบของมันอยู่ ผมก็จะตัดตามขอบเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อชั้นวางรองเท้า ห้า ชั้นนะครับ ก็สามารถใส่ได้ สอง คู่ต่อ หนึ่ง ชั้นนะครับ ก็จะทำแบบเอ่อรื้อประกอบได้ก็คือแบบว่าถ้าแบบเราอยากจะเรียงแค่ สี่ อันก็เรียงได้ สาม อันก็เรียงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝานะครับ ผมก็จะตัดในส่วนของด้านท้ายนะครับ มาเป็นฝาปิดด้านบนนะครับ ลักษณะการทำก็ง่ายๆนะครับ ผมหรือพี่ๆที่มีเอ่อเลื่อยจิ๊กซอว์ก็สามารถใช้เลื่อยนะครับ ก็สามารถเลื่อยแบบง่ายๆเลยเพราะว่าตัวพลาสติกมันไม่แข็งครับ อันนี้ก็เป็นชั้นวางรองเท้าที่เราทำเสร็จนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ก็เป็นแค่เอ่อเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พี่ๆก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดเรียงนะครับ ให้สวยงามนะครับผมอ่ะลักษณะการวางก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีฝาปิดด้านบน แล้วก็จะมีชั้นวางเท้า ห้า ชั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแค่การแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พี่ๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้งบนะครับศูนย์บาทนะครับผมก็ลงแค่แรงอย่างเดียวนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามอินกับวินเทจด้วยครับ